สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า เป็นดินแดนที่ผมเติบโตมาแล้วก็ เรียนจบระดับอุดมศึกษาที่จังหวัดเชียงใหม่นี้ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมสถาบันที่ผมเรียนจบมานะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็อาจจะไม่เชื่อว่าผมเรียนจบ ที่สถาบันนี้ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ถึงแล้วครับ ที่ผมจบก็คือมหาวิทยาลัยพายัพนั่นเองนะครับ สมัยก่อนเนี่ยยังเป็นวิทยาลัยพายัพอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้ปรับปรุง สวยงาม มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อน นักศึกษาน้อย ตรงนี้คือส่วนของคณะพยาบาลแมคคอมิก แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น หอเจ้าฟ้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ที่นี่แหละครับ วิทยาลัยดุริย ศิลป์ สมัยที่ผมเข้าศึกษานี่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยังเป็นสาขาดุริยศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์อยู่ ตอนนี้ ยกสถานะเป็นวิทยาลัยดุริยศิลป์แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า สถานที่ผมเรียน อยู่ตรงไหน ที่บอกว่าเพื่อนๆอาจจะแปลกใจก็เพราะว่า ปีนั้นเนี่ย ที่ผมเข้าศึกษาเนี่ย หน่วยกิตละ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็น ค่าหน่วยกิตที่สูงที่สุดในประเทศไทยในมหาวิทยาลัยตอนนั้นนะครับ ก็เลยจับพลัดจับผลูเข้ามาเรียนที่นี่ ไม่รู้เข้ามาได้ยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกที ที่บอกว่าจับพลัดจับผลูเข้ามาเรียน ถึงแม้ว่าหน่วยกิตจะสูงที่สุดในประเทศตอนนั้นก็เพราะว่า เขามีโครงการนักศึกษาทดลองเรียนนะครับ ซึ่งเราสามารถลงเรียนได้ทีละวิชาสองวิชาได้ แล้วก็ให้ทดลองเรียน ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาสอบกันไปหมดแล้ว ผมก็ ตั้งใจว่าจะไม่เรียนแล้ว แต่ว่า ทาง คุณน้า อยากจะให้เรียนต่อ ก็เลยเอาเหลือที่สุดท้ายแล้ว เขาให้ทดลองเรียนก็ลองดู ปีแรกเข้ามา ไปทดลองเรียนที่ภาควิชาภาษาอังกฤษ ปีที่สองถึงย้ายมาที่นี่ครับ ตรงนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้ว ตึกแรกที่จะพาชม ก็คือสมัยนั้นเรียกว่าห้องควาย ห้อง ขับร้องประสานเสียงนะครับ ปัจจุบันชื่อตึกว่าตึกสดุดี ตอนนี้ปรับปรุงใหม่ทาสีใหม่ ทำหลังคาข้างบนใหม่ ตอนนี้เขามีเรียนหรือเปล่า นี่ นี่เป็นส่วน เมื่อก่อนนะครับ ที่เล่าให้ฟังก็คือเมื่อก่อน เรียนที่นี่ แต่ปัจจุบันวิทยาลัยดุริยศิลป์อยู่ที่ตึกด้านนอก ตรงนี้เป็นรูปปั้นของโจฮัน ซีบาสเตียนบาค ให้ชมเรื่องราวในอดีตกัน ศาลานี้คือศาลาจริงๆ เป็นศาลาที่สร้าง เป็นอนุสรณ์ให้กับ อาจารย์โสพลซื่อต่อชาตินะครับ เป็นอาจารย์ดนตรีไทย ที่ เก่งเชี่ยวชาญดนตรีไทยท่านหนึ่ง ปัจจุบันก็ นักศึกษาก็ใช้เป็นที่พบปะชุมนุม กัน บ้านหลังนี้เป็นบ้านของอดีตหัวหน้าสาขา ดุริยศิลป์นะครับ อาจารย์แคโรลีน คิงส์ฮิล ปัจจุบันท่านเกษียณแล้วก็ย้ายกลับไป พำนักอยู่ในประเทศอเมริกา เป็นมิชชันนารีรุ่นแรกๆที่มาบุกเบิก บุกเบิก ทางด้านการดนตรีที่เชียงใหม่นะครับ เป็นของเก่าไปแล้ว หลังจากอาจารย์แคโรลีนย้ายกลับไปอเมริกาก็เป็น ห้องทำงานของอาจารย์ อยู่หลายปีอยู่ เป็นห้องเรียนด้วย เมื่อก่อนห้องเล็กๆเหล่านี้เป็น ห้องซ้อมเปียโนนะครับ พวกเราก็จะซ้อมเปียโนกันที่ห้องเล็กๆเหล่านี้ ต้องแย่งกันด้วยนะฮะ ต้องมีคิว เพราะว่านักศึกษาเอกเปียโนก็เยอะพอสมควร ห้องซ้อมมีอยู่เท่านี้ ตึกนี้มาสร้างใหม่ ตึกสรรเสริญเนี่ยครับ สร้างใหม่ แล้วก็ใช้เป็นที่สอนรำไทย แล้วก็ เป็นห้องทำงาน ผมเคยนั่งทำงานห้องนี้แหละ แล้วก็ก่อนที่จะย้ายไปที่อาคารของ คณะพยาบาล เมื่อก่อนเราจะ ซ้อมเปียโนเสร็จ เราก็จะมานั่งตรงม้าหินตรงนี้ ตรงนี้จะมีม้าหินอ่อน ตรงบอร์ด ตรงตู้ ตู้ข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยนะฮะ มีม้าหินอ่อน พวกเราก็จะมานั่งเล่นกัน ถึงเวลาซ้อมเราก็จะเข้าไปซ้อม เราก็อยู่ตรงนี้กันถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม จึงจะกลับบ้านกลับห้องพักกัน เดี๋ยวจะพาไปชมอาคารอีกที่หนึ่ง ซึ่งมีบทบาทเกี่ยวพันกับดุริยศิลป์ ตรงนี้สมัยก่อนเราเรียกว่าอาคารศูนย์ศิลป์ อาคารศูนย์ศิลป์เนี่ยเป็น เป็นเวทีสองด้านนะครับ ด้านหลังกำแพงที่เห็นเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เวทีหันไปอีกทางอีกด้านหนึ่งซึ่งจะเป็นเวทีในร่ม มีหลังคานะครับ ส่วนเวทีที่เห็นตรงนี้ ก็จะเป็นเวทีสำหรับอัฒจันทร์กลางแจ้งตรงนี้นะครับ มิชชันนารีสมัยก่อนเนี่ยมองการไกลมาก ทำอัฒจันทร์กลางแจ้งไว้แล้วก็ปลูกต้น ต้นฉำฉานะฮะหรือว่าต้นก้ามปูเนี่ย มุมขวา ก็ไล่มาแล้วก็มีตรงกลางอีกต้นที่ ที่ตายไปละหักโค่นไปละ นะฮะยังเห็นตออยู่ตรงนั้น แล้วก็มีด้านซ้ายอีก นะครับแล้วก็ปลูก ปลูกเพื่อให้มันเป็นร่มเงา ใหญ่ๆแบบนี้ฮะ แล้วก็ เวทีอัฒจันทร์กลางแจ้งนี้ก็จะเป็นเวทีที่มีร่มเงาจากต้นไม้ นะครับเวลานักศึกษาดุริยศิลป์มาแสดงเราก็มาแสดงที่ตรงนี้ ถ้าเป็นงานป๊อปคอนเสิร์ต เราก็จะหันเราก็จะใช้เวทีกลางแจ้งตรงนี้ ถ้าเป็นงาน พิธีการ ที่ต้องใช้อาคารหลังคา ก็จะใช้เวทีอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ตรงนี้คือส่วนเรียกว่าส่วนในอดีตมากกว่า ในอดีตของดุริยศิลป์ เดี๋ยวเราจะไปชมส่วนปัจจุบันของวิทยาลัยดุริยศิลป์กันครับ ด้านที่เป็นอัฒจันทร์ในร่มที่มีหลังคานะปัจจุบันก็เป็น พื้นที่ของสถาบัน ซี ซี ไอ นะครับซึ่ง เป็นสถาบันที่ ทำ เกี่ยวกับการเผยแพร่คริสตศาสนา ตึกนี้ปัจจุบันเป็นห้องพักอาจารย์ไปแล้ว ที่เห็นขาวๆเนี่ยฮะ ส่วนนี้เป็นวิทยาลัยดุริยศิลป์ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็จะมีห้องซ้อมห้องเรียนแล้วก็ห้องแสดง อยู่ที่อาคารตรงนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เป็นอาคารของคณะพยาบาล นะครับแล้วก็มี วิชาอื่นๆที่มาร่วมเรียนด้วยกัน ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสถาบันดนตรีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้จะพาเข้าไปดูในส่วนของอาคาร ตรงนี้เรียกว่าอาคารศรีสังวาลนะครับ ก็ประกอบไปด้วย อาคารเรียน ตรงนี้ก็เป็นอาคารเรียนรวม อาคาร ห้องเรียนเลคเชอร์ ซี อาร์ เค Recital Hall ชั้นสองนะครับ ซึ่งเป็นห้องแสดงดนตรีแล้วก็ตั้งชื่อ เป็นเกียรติให้กับอาจารย์แคโรลีน คิงส์ฮิลนะครับ ซี อาร์ เค Recital Hall เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันอีกที แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ห้องเรียนเหมือนกัน รวมถึงห้องพักครู ห้องห้องพักอาจารย์ เมื่อก่อนด้านนี้ฮะ อันนี้เป็นห้องเรียนอิเล็กโทรน คีย์บอร์ด เมื่อก่อนห้องสุดท้ายเนี่ย ของคณะพยาบาลเนี่ย เขาจะเป็นห้องสำหรับ ผ่า ผ่าร่าง นี้ตอนนี้กลายเป็นห้องดนตรีไทยไปแล้ว เนี่ยจะมีเครื่องดนตรีไทยอยู่ข้างใน เมื่อก่อนเรานั่งอยู่ที่ตึกเก่าห้องควายที่เรียนร้องประสานเสียงนะ ที่นี่ก็จะมีร่าง สำหรับให้นักศึกษา ผ่าดูอวัยวะหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ ที่เรียกว่าอาจารย์ใหญ่นั่นเอง นะฮะ ก็สมัยนั้นก็สนุกดี ข้างล่างก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินไปในส่วนของ สถาบันดนตรี เมื่อก่อนเราเรียกว่าโครงการดนตรีเยาวชน ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น สถาบันดนตรี ก็ขึ้นกับ วิทยาลัยดุริยศิลป์ สอน ดนตรี เด็กๆ หรือเป็นโรงเรียนดนตรี นั่นเอง แล้วก็นักศึกษาของเราก็มีโอกาสได้ฝึกสอน นี่เป็นสำนักงาน แล้วก็นี่ก็เป็น ห้องซ้อมดนตรีนะครับ ห้องเรียนดนตรีสำหรับโครงการ อ่าไม่ใช่โครงการแล้วสิ เป็นสถาบันดนตรีแล้ว มีดนตรีไทยดนตรีพื้นเมืองสอนด้วยเนี่ย ครับ เด็กๆท่านใดอยากจะเรียนดนตรีก็สมัครเรียนดนตรีได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ว่าไม่ ไม่ได้เป็นหลักสูตรปริญญาตรีนะครับ เราจะขึ้นไปชมชั้นสองกัน นี่นะครับ สถาบันดนตรี วิทยาลัยดุริยศิลป์ ชั้นสองก็มีห้องอัดเสียงด้วย ห้องอัดเสียงจะอยู่ทางขวามือ ส่วนห้องซ้อมห้องเปียโนอยู่ทางด้านประตูซ้ายมือเนี่ยฮะ นี่ไง อันนี้จะเป็น ห้องซ้อมเปียโน แล้วก็ ซี อาร์ เค Recital Hall ผมก็มาฟังคอนเสิร์ตที่นี่บ่อยๆ ล่าสุดก็เมื่อ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง นี่ Prize Winner Joyce Recital เบส ดับเบิลเบส อิเล็กโทน เปียโน ซ้อมกันที่นี่ ตอนนี้ยังเป็นช่วง ยังไม่เปิดเทอมนะครับ จะเปิดเทอม ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เอง ใกล้ๆแล้ว นักศึกษาก็ รับ เข้ามารายงานตัวเรียบร้อย รอวันที่ ยี่สิบหก เปิดเทอมที่หนึ่ง ของเรานี่รับประมาณ สิบห้า คน นะครับ ที่รับน้อยก็เพราะว่าการเรียนดนตรีเนี่ย มันเป็นการเรียนตัวต่อตัวซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นครูผู้สอนกับนักศึกษาเนี่ย ก็จะต้อง อ่ามี ค่อนข้างสมดุลกันนะครับ มันไม่เหมือนวิชาอื่นๆ ตรงนี้นี่เป็นเครื่องออฟ เครื่องออฟนะครับ เครื่องเคาะจังหวะ ของผู้คิดค้น ก็คือคาร์ลออฟ ชาวเยอรมัน อันนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมเปียโน แล้วก็ มีห้องซ้อมกลอง ท้ายสุดนี่ก็ เป็นทั้งห้องแสดง ห้องเรียน รู้สึกว่าคณะนักร้องประสานเสียงจะขึ้นมาเรียนที่ห้องนี้ เมื่อก่อน วิทยาลัย เอ่อ เรียกว่าอะไร ภาควิชาดุริยศิลป์เนี่ย เป็น เป็นภาควิชา แรกๆที่เปิด สอนคณะนักร้องประสานเสียง สมัยนั้น ดนตรีสากลยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ มีมหาวิทยาลัย มีวิทยาลัยพายัพ ซึ่ง มีคณะนักร้องประสานเสียง แล้วก็อาจารย์บรูซแกสตันก็มาบุกเบิก ดนตรีสากล ร่วมกับอาจารย์แคโรลีน ในสมัยนั้นนะครับ รุ่นพี่ๆ รหัสหนึ่งสองสามสี่ ยังได้เรียนกับอาจารย์บรูซอยู่ ตรงนี้เรามาถึงส่วนของ สำนักงานวิทยาลัยดุริยศิลป์นะครับ แล้วก็ด้านขวานี่รู้สึกจะเป็น ห้องเก็บเครื่องดนตรีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน สักนิดหนึ่ง ตรงนี้เป็นส่วนของ ห้องพักอาจารย์นะครับ เราก็เดินทะลุ สำนักงานวิทยาลัยดุริยศิลป์ออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเรียนนะฮะ น่าจะเป็น ดนตรีคอมพิวเตอร์หรือไง มีคอมพิวเตอร์เยอะแยะเลย แล้วก็ ถึงส่วนระเบียงตรงนี้ อยู่เหนือสถาบันดนตรี วิวทิวทัศน์ดูดีทันสมัย ไม่เหมือนกับดุริยศิลป์ ยุคเก่า อันนี้เป็นดุริยศิลป์ยุคใหม่แล้ว ขึ้นไปดูชั้นสามชั้นสี่กันหน่อย ได้ยินว่าเป็นห้องซ้อมดนตรี อ๋อ มีดาดฟ้าตรงนี้ด้วยครับ อ๋อเมื่อก่อนเป็นเสาธง ทุกวันนี้ต้นไม้ต้นฉำฉาต้นก้ามปูใหญ่ๆก็ยัง ยืนยง แม้บางต้นจะตายไปบ้าง ผุพัง สาเหตุที่ ไม่ค่อยดีอันหนึ่งก็คือกิ่งของต้นก้ามปูมันจะหล่นลงมาครับ ถ้าไม่ได้รับการดูแลให้ดีหรือว่า ดูแลมัน ถึงหน้ามันมันก็จะตกลงมาซึ่งเป็นอันตรายกับคน ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องตัดทิ้งไป เราก็เสียดายอยู่เหมือนกัน ต้องมี เจ้าหน้าที่ ตัดแต่งกิ่ง นี่เป็น ห้องเรียน ห้องเรียนห้องอาจารย์ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหอจดหมายเหตุ ผมเคยขึ้นมาใช้บริการอยู่ ห้อง พัก อ๋อสวัสดีครับ โอ้ตรงนี้กว้างห้อง ห้องเรียนเหมือนกัน ห้องเรียนห้องซ้อมดนตรี ห้องใหญ่เหมือนกัน ก็สำหรับดุริยศิลป์ยุคใหม่ยุคปัจจุบันนี้นะฮะก็ย้ายมาเรียนกันที่ตึกอาคารศรีสังวาลกัน น่าจะเกือบทั้งหมดนะครับ ก็ สำหรับผมก็ อยากจะมาเป็นนักศึกษารหัสหกหกเหมือนกันนะแต่ว่าคงเขาคงไม่รับแล้ว ครับ ก็คอยดูผลงานของน้องๆต่อไปนะครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ก็ เชียร์ตามเชียร์ตาม ตามดูคอนเสิร์ตของน้องๆอยู่เสมอๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะพาชมสถาบันเก่า ที่ผมจบมาเพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสต่อไปก็อาจจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก สวัสดีครับ